นะคะ ท่านแรกนะคะ นางมนัสวินีลอดรักษาทรัพย์นะคะ อาจารย์นงนุชเทพมงคลค่ะ
คุณอุ่นเรืองชาวดงค่ะ
คุณไผ่แย้มศรีค่ะ
คุณสุภกร เทพอาจค่ะ
คุณปนัดดาอุ่นแก้วค่ะ
คุณปราณีสุขสิงห์ค่ะ
คุณสงกรานต์ก้อนเครือค่ะ อันนี้เป็นชมรมของแอโรบิกเทศบาลตำบลทุ่งยั้งของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทำการแสดงสองชุดด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดอยากพบกับท่านเหล่านี้นะคะ สามารถได้มาได้ทุกเย็นเลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ ณ บริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็นางรำของเราก็พร้อม
ใช่ค่ะ
ที่จะทำการแสดงแล้วใช่ไหมคะพี่โอ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญนะคะ ท่านรับชมการแสดงของชมรมแอโรบิกเทศบาลตำบลทุ่งยั้งในชื่อชุดรำวงลอยกระทงและ เปลวเทียน เปลวไฟที่ปลายเทียน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงค่ะ
บังครับไม่บังไม่เป็นไรหรอกไม่บังหรอก
วันเพ็ญเดือนสิบสองเราสองมาลอยกระทงอธิษฐานขอพรพระจันทร์ให้เราคู่กันยาวนานมั่นคงขอให้รักของเราไหลลื่นมีแต่ขาขึ้นไม่มีขาลงพระแม่คงคาช่วยพาช่วยส่งอย่าให้กระทงของเราหลงทาง ขอให้กระทง ลอยไปคู่กัน เหมือนเธอกับฉัน คู่กันไม่ห่าง ขอให้รักนี้ ไม่มีจืดจาง ไม่สางไม่สางไม่สิ้นไม่สูญขอให้สายน้ำนำความโชคดีนับจากวันนี้และไม่มีอาดูลให้รักเรานี้มีแต่เพิ่มพูนให้โชคมาหนุนและให้บุญมาส่ง วันเพ็ญเดือนสิบสองเราสองมาลอยกระทงอธิษฐานขอพรพระจันทร์ให้เราคู่กันยาวนานมั่นคงขอให้รักของเราไหลลื่นมีแต่ขาขึ้นไม่มีขาลงพระแม่ของข้าช่วยพาช่วยส่งอย่าให้กระทงของเราลงทาง ขอให้กระทง ลอยไปคู่กัน เหมือนเธอกับฉัน คู่กันไม่ห่าง ขอให้รักนี้ ไม่มีจืดจาง ไม่สาไม่สางไม่สิ้นไม่สูญขอให้สายน้ำนำความโชคดีนับจากวันนี้และไม่มีอาดูลให้รักเรานี้มีแต่เพิ่มพูนให้โชคมาหนุนและให้บุญมาส่ง วันเพ็ญเดือนสิบสองเราสองมาลอยกระทงอธิษฐานขอพรพระจันทร์ให้เราคู่กันยาวนานมั่นคงขอให้รักของเราไหลลื่นมีแต่ขาขึ้นไม่มีขาลงพระแม่ของข้าช่วยพาช่วยส่งอย่าให้กระทงของเราลงทางวันเพ็ญเดือนสิบสองเราสองมาลอยกระทงอธิษฐานขอพรพระจันทร์ให้เราคู่กันยาวนานมั่นคงขอให้รักของเราไหลลื่นมีแต่ขาขึ้นไม่มีขาลงพระแม่ของข้าช่วยพาช่วยส่งอย่าให้กระทงของเราลงทาง